สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ มาคุยกันเรื่อง Bitcoin กับ LiteCoin นะครับ ก็ณปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ บี ที ซี ยู เอส ดี นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่เก้าหนึ่งสองศูนย์ ประมาณนี้นะฮะ ก็ ลงมา ชนแนวรับแล้วก็มีการซื้อกลับนะครับ จากกราฟก็เป็นไส้อย่างนี้นะฮะ ก็ ไม่ต้องวิเคราะห์อะไรให้มันยุ่งยากครับ ก็จะดูจากแนวโน้มในราย แท่งเทียนรายเดือนนะครับ ตอนนี้เป็นรายเดือน ก็จะ ทำนิวไฮขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีการ ย่อลงมานะฮะ ย่อลงมาชนแนวรับแล้วก็เด้งกลับขึ้นมา อย่าไปคิดอะไรมากครับ วิเคราะห์ให้เยอะมันปวดหัวนะครับ ความคิดส่วนตัวผมว่า บี ที ซี ซื้อได้เลยนะครับ ใช้เงินเย็นซื้อนะครับ อย่าใช้เงินร้อนซื้อ เพราะว่าถึงยังไงแล้วแนวโน้มก็มีทิศทางจะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ แต่มาดู time frame วันดีกว่า time frame หนึ่งวันเป็นยังไง อ๋อ time frame หนึ่งวัน ลักษณะกราฟนะครับ มีการยกโลนะฮะ มีการยกโลขึ้นมา ถ้า เป็นผมนะครับ ซื้อนะครับ ซื้อตรงจุดนี้จุดนี้ จะรอก็ได้นะครับ แต่ว่ามันชนแนวรับแล้วก็น่าจะไปข้างบนได้บ้างนะครับ เป็นธรรมดาของกราฟครับ ลองฟิโบนัชชีเช็คดู โอเค ก็อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ ก็ เข้าได้เลยครับ ซื้ออัดให้เต็มแม็กครับ ไปปิดที่ แปดหมื่น กว่านะ เดาเอานะครับ ผมก็เดาเหมือนกันนะ ถ้า ถ้าไม่เดา ถ้ารู้จริงก็รวยนานแล้วนะ อันนี้ก็เดาความน่าจะเป็นนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ สำหรับ บี ที ซี ก็ คิดว่า ต้องมาเทสไฮเดิมนะครับ ไฮเดิมก็ จะอยู่ที่ประมาณ ประมาณนี้นะฮะ หก กว่านะฮะ ถ้าเป็นผมก็จะแบ่งเข้านะครับ แบ่งเข้า สามไม้นะครับ ปิดตามเนี่ย หกเจ็ดเจ็ดเก้าสอง เจ็ดหกสามห้าสี่แปดหนึ่ง อะไรประมาณนี้ฮะ ก็มาลองวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ไม่ได้เซียนอะไรครับ อยากลองวิเคราะห์ดูว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ก็ถ้าเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับผม อย่าด่านะครับ อย่าด่า ก็มาดูตัวต่อไปก็ Litecoin สำหรับ Litecoin นี่ก็เหมือนกันเลยครับ กราฟมาแนวเดียวกันเลยกับ บี ที ซี เอ่อ แต่ว่าดู New High แล้วมัน มันไม่ค่อยจะ New High สักเท่าไหร่นะ มาดู ถ้าเป็น Time Frame ตัวนี้เป็น Time Frame เดือนนะ Time Frame เดือนก็ลงมานะ ลงมาลงได้อีกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ไปดู Time Frame วัน Time Frame วันนี่ อ๋อ แต่ถ้าดูดู Time Frame วันนี่มัน มันกำลังยก มันกำลังยกโลฮะ อืม จะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ เบาๆก่อนนะครับ Time Frame วันกราฟลักษณะมันจะอยู่เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือล่าสุดนะ Time Frame วัน อืม ลองกางฟิโบเล่นๆนะ อืม เดาตัวนี้เดา เดา นี่คือจุดนี้คือ ไฮเดิม ของ Time Frame วัน ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โอเค ก็ สำหรับ Time Frame วันนี่ สายฟิวเจอร์ก็น่าเสี่ยงครับ ถ้าเป็นผม ผมจะเข้า ตรงนี้ผมก็เข้าได้ ก็เข้าละ เดาว่ามันขึ้นนะฮะ เดาว่ามันขึ้น ก็ แบ่งไม้สักสามไม้นะฮะ ปิดที่สองเจ็ดหก สามสามศูนย์ สามห้าแปดนะครับ แต่ถ้ามันหลุด ถ้ามันหลุดข้างล่างนี้ก็น่าจะร่วงต่อนะครับ อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับผม ก็ใช้ความน่าจะเป็นวิเคราะห์ดูนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Litecoin ก็ ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับ ก็ถึงได้บอกครับ คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้น ก็ถ้าจาก ความรู้ที่ผมมีนะครับ ผมก็วิเคราะห์ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ Litecoin ก็คิดว่าน่าจะเข้าซื้อได้แล้วล่ะ ก็ต้อง ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆพอจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้หรือเปล่านะครับ ก็ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ ก็ขอบคุณที่ชมนะครับ ผมก็ฝากไลค์ฝาก Subscribe นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆก็มาทำคลิป พูดอย่างนี้ครับ เรื่อยๆเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็โอเคครับประมาณนี้ Bitcoin กับ LiteCoin นะครับ สองตัวก็ซื้อไปเลย มีเงินเย็นก็ซื้อไปเลย ก็ ซื้อแล้วก็ปิดทำกำไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวกำไรทิปอีกขึ้นแล้วไม่ได้ขาย โอเค ถ้างั้นไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ